ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอส่องไลน์อัพลิเวอร์พูลหากได้สตาร์ลีดตัดหน้าแมนยู ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ ค่า 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้าหากปาดหน้าแมนยูไนเต็ดคว้าสตาร์ลีดเข้ามาเสริมทัพได้สำเร็จ ลิเวอร์พูลพร้อมเปิดศึกนอกสนามกับแมนยูไนเต็ดในการคว้าตัวคาลวิน ฟิลลิปกองกลางทีมชาติอังกฤษของลีดส์ ยูไนเต็ดเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าตามรายงานจากสื่อเมืองผู้ดีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมา ปีศาจแดงต้องการคว้าฟิลิปมาเสริมแดนกลางหลังทำผลงานเยี่ยมให้ยูงทองและกลายเป็นตัวหลักของทัพสิงโตคำรามไปแล้ว อย่างไรก็ตามล่าสุดมีข่าวว่าเจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือหงส์แดงอยากได้มาเพิ่มตัวเลือกในแดนกลางของทีมในซีซั่นหน้าเช่นกัน หากลิเวอร์พูลได้ฟิลิปซึ่งคาดว่ามีค่าตัวราว 60 ล้านปอนด์เข้ามาร่วมทีมแล้วก็โฉมหน้า 11 นักเตะตัวจริงในระบบ 4-3-3 คงออกมาเป็นดังนี้เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูยังคงเป็นอลิสัน เบเกอร์นายทวารทีมชาติบราซิลได้ลงยืนเฝ้าเสาตัวจริงต่อไปอย่างแน่นอน ส่วนแผงแบ็กโฟให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนยืนแบ็กขวาขณะที่แอนดรูโรเบร์ตสันประจำการทางฝั่งซ้ายโดยที่เฟอร์กิลฟานไดค์กับโจโกเมสยืนเป็นคู่เซนเตอร์แบ็ก ขยับมาที่ 3 กองกลางให้ฟาบินโญ่ยืนต่ำคอยทำหน้าที่ตัดเกมก่อนถึงแนวรับ ส่วนฟิลิปยืนสูงหน่อยคู่กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีม ส่วน 3 ประสานแดนหน้ายังเป็นโมฮาเหม็ด ซาลาห์เล่นริมเส้นฝั่งขวาขณะที่ซาดิโอมาเน่คอยลากเลื้อยเข้าไปทำประตูทางซ้ายโดยมีโรเบโตฟีมิโนยืนเป็นกองหน้าหรืออาจสลับเดียโก้โชต้าลงมาเล่นก็ได้ ลิเวอร์พูลดีกว่าเยอะเบนแนซาร่าเมินบาร์เซโลนาและมาดริด ดาร์เรน เบนอดีตกองหน้าชาวอังกฤษกล่าวว่าโมฮาเหม็ด ซาลาห์ไม่ควรจะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดเพราะตอนนี้หงส์แดงดูมีโอกาสได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่า2สโมสรนั้นสิ เดิมทีซาลาห์ก็ทำผลงานได้โดดเด่นมาโดยตลอดนับตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2017 แต่ต้นฤดูกาลนี้ฟอร์มของเขามันยอดเยี่ยมมากเป็นพิเศษจนถึงขั้นทำไปแล้ว 15 ลูกจากการลงเล่น 12 นัดในทุกรายการ ซึ่งนั่นก็ทำให้หลายคนยกย่องว่าเขาเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกในตอนนี้ อย่างไรก็ตามอนาคตของซาลาห์ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเพราะเขาเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลจนช่วงซัมเมอร์ปี 2023 และถึงแม้ที่ผ่านมายอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์จะพยายามจับเขาต่อสัญญาให้ได้แต่มันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักที ในขณะเดียวกันมีข่าวลือว่าบาร์เซโลนากับมาดริดกำลังให้ความสนใจในตัวดาวเตะวัย 29 ปีอยู่ เบนเผยว่าคุณรู้ไหมว่าตอนนี้สิ่งอื่นๆรอบตัวเขามีสภาพดีเหมือนกัน มันมีไม่กี่ทีมหรอกที่น่าจะเป็นทีมที่เขาควรเล่นให้ ลองดูสภาพของบาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริดดูสิ ทั้งสองทีมนั้นต่างกำลังมีสภาพทางการเงินที่ย่ำแย่ ผมรู้ดีว่ามาดริดคงจะยื่นข้อเสนอก้อนโตเพื่อล่าตัวคลียัน เอ็มบัปเป้ มันดูเหมือนว่าพวกเขาจะทุ่มสุดตัวเพื่อที่จะคว้านักเตะคนนั้นมาร่วมทีมให้ได้ พวกเขากำลังอยู่ในช่วงสร้างทีมขึ้นมาใหม่ ตอนนี้บาร์เซโลนากับมาดริดไม่ใช่ทีมใหญ่เลย ลิเวอร์พูลต่างหากที่เป็นทีมใหญ่ ดังนั้นคุณจะย้ายไปที่ไหนได้กันล่ะ ถ้าคุณจะพูดถึงทีมใหญ่ๆของโลกในตอนนี้ ในแง่ที่ว่าทีมไหนที่มีโอกาสได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกมาครองแล้วล่ะก็ ผมคิดว่าทีมที่อยู่ในข่ายนั้นก็คือลิเวอร์พูล เชลซี เปแอสเช และบาเยิร์น ถ้าเกิดตอนนี้ผมเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลแล้วมีบาร์ซ่าหรือเรอัลมาดริดมาทาบทามผม ผมคงจะขออยู่ที่เดิมดีกว่า เกล็น จอห์นสันอดีตกองหลังของลิเวอร์พูลรับอยากเห็นเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์กับจู้ดเบลลิ้งแฮมสองสตาร์ของดอร์ทมุนด์มาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ ดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็นกองหน้าชั้นนำของโลกที่ได้รับความสนใจไปทั่วยุโรป ในขณะที่มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษก็เป็นดาวรุ่งอนาคตไกลที่ได้รับการจับตามองอย่างมาก ซึ่งในขณะที่ทั้งสองคนมีทีมมากมายที่สนใจคว้าไปร่วมทีม แต่ทางจอห์นสันอยากเห็นทั้งคู่มาเล่นภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ ผมอยากเห็นฮาแลนด์และเบลลิงแฮมที่ลิเวอร์พูลทั้งสองคนเป็นแข้งหนุ่มที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพรีเมียร์ลีกและสำหรับสโมสรอย่างลิเวอร์พูล อดีตแข้งทีมชาติอังกฤษกล่าวผ่านวิลเลียมฮิล พวกเขาสามารถพัฒนาได้ตลอดหลายปี ภายใต้การคุมทีมอย่างเจอร์เก้น คล็อปป์และมองเห็นว่าพวกเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นแข้งที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปอีกนาน จะมีการแข่งขันจากสโมสรอื่นทั่วยุโรปแน่ แต่ผมคิดว่ามันน่าสนใจที่จะมาแอนฟิลด์ท้าทายในการคว้าแชมป์และทำงานภายใต้ผู้จัดการทีมระดับ world class อย่างคล็อปป์ อัปเดตเอลเลียตล่าสุด หลายคนถามถึงฮาร์วีย์ เอลเลียตไอ้หนูเป็นอย่างไรบ้างแล้ว หลังอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายหักตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดเจ้าตัวเอลเลียตแกโพสต์คลิปในสตอรี่ขณะที่กำลังทำกายภาพบำบัด เลยขออนุญาตเอามาแบ่งปันให้ชมกัน จะเห็นได้ว่าข้อเท้าซ้ายไม่ต้องใส่เฝือกแล้ว และสามารถรับน้ำหนักตัวได้ถึง 100% แล้ว ซึ่งตอนนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆข้อเท้าซ้าย เช่นเดียวกับส่วนอื่นๆที่ต้องกลับมาฟื้นฟูอีกครั้ง หลังขาดจากการซ้อมไป เห็นคลิปแบบนี้แล้วโอกาสมีข่าวดีหายเจ็บกลับมาได้ไวกว่ากำหนดการเดือนมีนาคมมีเยอะเลย แต่ไม่ต้องรีบนะ เอาให้หายดีที่สุด แล้วเจอกัน ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับกองหน้าดาวรุ่งนามเนโกวิลเลียมส์เข้าร่วมทีมลิเวอร์พูลชุดอายุไม่เกิน 9 ปี นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ 12 ปีก่อน เนโกเล่นกองหน้ากึ่งปีกขวามาตลอดกระทั่งอายุถึง 16 ปี โค้ชทีมเยาวชนก็เห็นถึงพรสวรรค์ของเด็กคนนี้ ก่อนจะเริ่มโปรเจกต์ตัดต่อพันธุกรรมจากปีกสู่แบ็คขวา เพื่อเตรียมส่งขึ้นชุดใหญ่ แบบเดียวกับที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนทำ จากวันนั้นมาถึงตอนนี้เนโกในวัย 20 ปี ลงสนามให้กับทีมไปแล้ว 28 เกม ในตำแหน่งแบ็คขวาหมายเลข 2 รองจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแต่การพุ่งขึ้นมาของอีกหนึ่งดาวรุ่งอย่างคอนเนอร์แบดลีย์ในตำแหน่งแบ็คขวา นั่นทำให้คล็อปอาจมองตำแหน่งของเนโกเปลี่ยนไป บางทีตอนนี้อนาคตของไอ้หนูคนนี้อาจจะไม่อยู่ที่แบ็คขวา ตามที่บรรดาทีมงานโค้ชคาดหวังเอาไว้แต่แรกก็เป็นได้ เห็นแท็กติกเมื่อคืนตอนส่งแบดลี่ลงมาแล้วให้เนโกยืนปีกขวาตัวสูง พยายามพาบอลเข้าไปสุดเส้นแล้ว รู้สึกเป็นธรรมชาติดี ถ้าได้เล่นบ่อยๆ อาจจะเป็นของดีแบบที่เราตามหาก็ได้นะ เชส ฟาเบรกาสกล่าวยกย่องสตีเว่น เจอร์ราร์ดตำนานมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลว่าเป็นนักเตะที่ทำให้ตนเจองานยากมากที่สุดในสมัยที่ยังเล่นอยู่กับอาร์เซนอล เชสเคยอยู่กับอาร์เซนอลระหว่างปี 2003 ถึง 2011 ซึ่งเขาก็เป็นกำลังหลักของไอ้ปืนใหญ่ จนถึงขั้นเคยได้รับตำแหน่งกัปตันทีมของที่นั่นด้วย ก่อนที่สุดท้ายจะตัดสินใจย้ายกลับไปอยู่กับบาร์เซโลนา ล่าสุดดาวเตะชาวสเปนิชเปิดช่วงถามตอบกับแฟนๆบนทวิตเตอร์เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิต ซึ่งมีคนถามด้วยว่าใครคือคนที่เขารับมือยากที่สุดตอนอยู่กับอาร์เซนอลและเจ้าตัวก็ตอบว่าสตีเว่น เจอร์ราร์ด แข้งวัย 34 ปียังชมเรื่องเกี่ยวกับลิเวอร์พูลอีกหลายอย่างด้วย อาทิเช่น การบอกว่าแอนฟิลด์คือสนามของทีมคู่แข่ง ที่มีบรรยากาศที่ดีที่สุดเท่าที่ตนเคยสัมผัสมา และการบอกว่าโรเบโต ฟีร์มิโนคือนักเตะประเภท false nine ที่เก่งที่สุดในตอนนี้ เดอะไทม์สื่อของอังกฤษระบุอียิปต์ตัดสินใจเอาเรื่องราวของโมฮาเหม็ด ซาลาห์มาใช้สอนเด็กๆในประเทศ หลังจากที่ซาลาห์มีเรื่องราวที่โดดเด่นทางด้านผลงานในสนามและการทำงานการกุศล ซาลาห์ถือเป็นฮีโร่ของชาวอียิปต์หลังจากที่เขาไปสร้างชื่อเด่นสุดยอดกับการเล่นในทวีปยุโรป จนทำให้ถึงขั้นได้รับการยกย่องจากหลายฝ่ายว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดของโลกในปัจจุบันไปแล้ว นอกจากนี้เขายังทำงานเพื่อการกุศลให้กับสังคมอยู่เรื่อยๆด้วย ความโดดเด่นทั้งในสนามและนอกสนามของซาลาห์ทำให้ภาคการศึกษาของอียิปต์เอาเรื่องราวของเขามาให้เด็กๆร่ำเรียนกัน โดยเด็กชั้นประถมจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับผลงานในสนาม ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติของซาลาห์เป็นหลัก ส่วนเด็กชั้นมัธยมจะได้รู้จักกับงานด้านการกุศลของแข้งวัย 29 ปี ทั้งนี้เดอะไทม์อ้างว่าพวกเขาได้ข้อความส่วนหนึ่งมาจากหนังสือเรียนด้วย โดยในหนังสือนั้นระบุว่าสาเหตุที่ซาร่ามีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือคนอื่นนั้น มันเป็นเพราะเขาอยากทำให้เด็กๆ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ เขาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชาวอียิปต์หลายล้านคน จนถึงขนาดที่มีการตั้งฉายาให้เขาว่า The Happiness Maker แปลว่าผู้สร้างความสุข เจอร์เมนเดโฟตำนานกองหน้าคลับไก่ออกโรงทำนายอย่างมั่นใจว่าแมนซิตี้สามารถเบียดคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลและเชลซีขึ้นไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครองได้ต่อเนื่องอีกสมัย ผมเคยทำนายเอาไว้ช่วงก่อนเปิดฤดูกาลว่าแมนซิตี้น่าจะเป็นฝ่ายคว้าแชมป์ลีกไปครอง และจนถึงตอนนี้ก็ยังมั่นใจว่าพวกเขาจะทำสำเร็จอยู่เหมือนเดิม เดโฟกล่าวกับเดอะวินเนอร์ กูรูหลายท่านวิเคราะห์ว่าแมนซิตี้จะประสบความสำเร็จไม่ได้เพราะขาดสไตรเกอร์หมายเลข9ขนาดแท้ไปนับตั้งแต่เซโก อาเกโรย้ายออก แต่ผมกลับมองว่านั่นไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะเป๊ป กวาร์ดิโอลาสามารถปรับแผนมาเล่นแบบ false nine ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งความจริงเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ ในยามที่อาเกโรเจ็บจนแทบไม่ได้ลงสนาม แมนซิตี้ก็ให้มิดฟิลด์ตัวรุกคนอื่นๆขึ้นไปเล่นเป็น false nine แถมยังคว้าแชมป์ได้ง่ายๆอีกต่างหาก ฉะนั้นเมื่อวัดกันตามคุณภาพและความสม่ำเสมอ แถมยังได้ตัวแจ็คกรีลิชเข้ามาเพิ่มมิติในเกมรุกอีกคน แม้จะเป็นการเบียดราฮีมสเตอร์ลิงไปนั่งสำรอง แต่แมนซิตี้จะคว้าแชมป์เหมือนเดิมแน่นอน ลิเวอร์พูลเองก็เป็นทีมที่ดีและกำลังอยู่ในช่วงร้อนแรงสุดๆ โดยเฉพาะสามประสานแดนหน้าอย่างฟีร์มิโน ซาลาห์ มาเน่ รวมถึงเชลซีที่แข็งแกร่งขึ้น จนมีโอกาสลุ้นแชมป์เพิ่มขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า แต่สุดท้ายพวกเขายังเบียดแมนซิตี้ไม่ไหวอยู่ดี โรนัลโด ซาลาห์ สวมสตั๊ดรุ่นอะไร คู่ไหนฮิตสุด สำรวจอาวุธคู่เท้านักเตะพรีเมียร์ลีก ปฏิเสธไม่ได้ว่าสตั๊ดคือสิ่งจำเป็นต่อการทำมาหารับประทานของพ่อค้าแข้ง ขณะเดียวกันบริษัทผู้ผลิตรองเท้ายักษ์ใหญ่ ต่างก็หวังเซ็นสัญญาเป็นสปอนเซอร์ให้กับดาวดังอย่างคริสเตียโน โรนัลโด และโมฮาเหม็ด ซาลาห์ โดยยินดีจ่ายค่าเซ็นสัญญาอย่างงาม อย่างไรก็ดีมีใครรู้บ้างหรือเปล่าว่า นักเตะในพรีเมียร์ลีกส่วนใหญ่นิยมสวมสตั๊ดยี่ห้ออะไรลงสนาม และจากที่ database เปิดเผย เรามีข้อมูลมาฝากกันอย่างแน่นอน อีกทั้งไม่แปลกเลยแม้แต่น้อยที่สตั๊ดที่โรนัลโดเลือกใช้เป็นรุ่นที่นักเตะส่วนใหญ่นิยมสวมลงบู๊ในสนามเช่นกัน สตั๊ดยอดนิยม เป็นเรื่องน่าทึ่งไม่ใช่เล่นที่มีดาวเตะมากถึง 111 ชีวิตสวมรองเท้าไนกี้เมอร์คิวเรียลแถมสตาร์ดังนอกลีกอังกฤษอย่างคีเลียน เอ็มบัปเป้และเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ก็สวมสตั๊ดรุ่นนี้เช่นกัน แต่สำหรับโรนัลโดเขาต้องเหนือชั้นขึ้นไปอีกขั้น และเลือกสวมรุ่นโปรดอย่าง Superfly 8 Elite CR 110 ซึ่งมีราคาค่างวดตกคู่ละ 250 ปอนด์ ด้านเพื่อนร่วมทีมผีแดงอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดส มาคัส แรดฟอร์ด และเจดอน ซานโช ต่างก็นิยมชมชอบรุ่น Mercurial เช่นกัน โดยเฉพาะ Superfly 8 Elite ซึ่งมีราคาแพงหูฉี่ไม่แพ้กัน 230 ปอนด์ สำหรับปีแอร์ เอมริก โอบามยองกองหน้าทีมอาร์เซนอลสอยตะข่ายฝ่ายตรงข้ามด้วย Superfly Heritage ซึ่งมีราคาบ้าเลือดมากขึ้นไปอีกถึง 375 ปอนด์ รองชนะเลิศ รองจากไนกี้แล้วอันดับ 2 จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเจ้าพ่อสตั๊ดแบรนด์เยอรมันนาม Adidas X ว่ากันว่ามีนักเตะมากถึง 106 รายที่สวมรองเท้ารุ่นนี้ตามแต่ลำดับที่ลดหลั่นกันไป และส่วนใหญ่เป็นพวกหัวหอกอีกเหมือนกันที่โปรดปรานแบรนด์ดังกล่าว โดยเฉพาะโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยอดดาวยิงทีมลิเวอร์พูลซึ่งใช้ผลิตภัณฑ์รุ่น X Speed Flow 1 ซึ่งมีราคาย่อมเยาแค่ 180 ปอนด์เท่านั้น ฝ่ายซนเฮงมินสตาร์ทีมชาติเกาหลีใต้ของสเปอร์ใช้รองเท้ารุ่น Speed Flow Plus ซึ่งมีราคาขายสูงกว่าเล็กน้อย 230 ปอนด์ คู่โปรด Playmaker ในเกมฟุตบอลผู้เล่นในตำแหน่งหมายเลข 10 ก็มีความสำคัญไม่แพ้กองหน้า และเป็นที่เปิดเผยว่ามีอยู่ 72 รายที่สวมสตั๊ด Nike Phantom GT ซึ่งเป็นอาวุธคู่เท้าของดาวดังอย่างแจ็คกรีลิช ฟิลโฟเดน เควิน เดอบรอยน์และเมสันเมาท์ ที่เป็นอย่างนั้นก็ด้วยเหตุผลที่ว่ารองเท้ารุ่นนี้สามารถขยายได้ตามขนาดข้อเท้าของผู้สวมใส่ และสำหรับรุ่น GT2 Elite DF ก็มีราคาขายอยู่ที่ 185 ปอนด์ ถ้าหากว่ามันดีพอสำหรับเดอบรอยน์แล้วก็ ย้อนยุค เป็นเรื่องน่าทึ่งไม่น้อยหากเราจะย้อนนึกกันว่ารองเท้า Adidas Predator ถือกำเนิดมาตั้งแต่ปี 1994 หรือกว่า 27 ปีก่อน ถึงอย่างนั้นก็เถอะยังมีพ่อค้าแข้งอยู่ 51 รายในพรีเมียร์ลีกที่ยังคงใช้สตั๊ดรุ่นนี้มาจนถึงทุกวันนี้ ที่แน่ๆก็พอป็อกบาคือสตาร์ชื่อดังที่สุดที่สวมรองเท้ารุ่นเผา UCL ซึ่งถูกวางจำหน่ายในราคาสูงปรี๊ด 300 ปอนด์ขณะเดียวกันนายทวารหลายรายก็นิยมสวมรองเท้ารุ่น Freak Plus ซึ่งมีราคาค่างวด 185 ปอนด์ อาทิอารอน แรมสเดล นายด่านตาข่ายทีมอาร์เซนอล คู่แข่งมาแรง ในช่วงหลัง New Balance กระโดดเข้ามาขอเอี่ยวส่วนแบ่งการตลาดของรองเท้าฟุตบอลกับเขาด้วย อย่างไรก็ดีมีนักเตะในพรีเมียร์ลีกแค่ 8 รายที่สวมผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้ โดยเฉพาะรุ่นฟิวรอน ซึ่งเป็นรองเท้าคู่โปรดของบูคาโยซากา ราฮีมสเตอร์ลิง และซาดิโอมาเน่ จะเห็นได้ว่าบรรดาปีกตัวจี๊ดต่างพากันสวมรองเท้ารุ่นฟิวรอน 6 Plus ซึ่งคุณต้องควักกระเป๋า 180 ปอนด์เพื่อคว้ามันมาครอบครอง แล้วคุณล่ะสวมสตั๊ดรุ่นไหนอยู่ในเวลานี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วัดที่คะแนนในลีกไม่ใช่ป๋าไม่ใช่เวนเกอร์ ใครคือกุนซือเก่งสุดในศตวรรษที่ 21 หากจะมองหากุนซือที่เก่งที่สุดในศตวรรษที่ 21 หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน อาร์แซนเวนเกอร์ หรือโชเซ่มูรินโญ่แต่จริงๆ แล้วเทรนเนอร์ที่ได้ชื่อว่ายอดเยี่ยมที่สุดในการคุมทีมในลีกก็คือคาร์โล อันเชลติ โค้ชชาวอิตาเลียน อันเช่ปัจจุบันทำหน้าที่กุมบังเหียนราชันชุดขาวเรอัลมาดริด โดยเขานำสโมสรที่เคยกุมบังเหียนสามารถเก็บแต้มกับการเล่นในลีกได้จำนวน 1,434 คะแนน จากการคุมสโมสรกว่า 700 เกม รวมทั้งยักษ์ใหญ่อย่างเอซีมิลาน เชลซี ปารีสแซงต์แชร์กแมง และบาเยิร์นมิวนิก กุนซือแก้มปองจากแดนมักกะโรนีเริ่มงานโค้ชกับสโมสรเลจจีน่าเมื่อปี 1995 ก่อนที่จะค่อยๆ สร้างบารมี จนได้ก้าวเข้ามาคุมสโมสรชั้นนำมากมาย และทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในกุนซือระดับตำนานไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับอันดับ 2 มีแต้มห่างกับคาร์เลโตแค่ 53 คะแนนเท่านั้น นั่นก็คืออาร์แซนเวนเกอร์ ตำนานผู้จัดการทีมอาร์เซนอล โดยผลงานขึ้นหิ้งของเขาก็คือ ตอนที่กุมบังเหียนไอ้ปืนใหญ่ ในขณะที่โชเซ่มูรินโญ่ซึ่งเป็นคนที่ให้คำนิยามเวนเกอร์ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านความล้มเหลว รั้งอยู่อันดับ 3 โดยกุนซือหมาป่าเหลืองแดงโรม่าคุมทีมไปแล้วกว่า 561 แมตช์และเก็บได้ 1,194 คะแนน ด้านเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันบรมกุนซือแมนยูไนเต็ดซึ่งเป็นพ่อใหญ่แห่งสโมสร ตั้งแต่ปี 1986 ถึง 2013 บุรุษที่นำผีแดงยิ่งใหญ่และคว้าแชมป์มากมายมหาศาลในหน้าประวัติศาสตร์สโมสร รั้งอยู่อันดับที่ 4 โดยคุมทีมกว่า 513 เกม ทำแต้มไป 1,132 คะแนน ขณะที่ผู้จัดการทีมคนรุ่นใหม่ที่รับคำชื่นชมอย่างมากจากสไตล์การเล่นและการวางแท็กติกอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาและเจอร์เก้น คล็อปป์ผลงานในการเก็บคะแนนยังคงเป็นรอง 4 บิ๊กเนมที่กล่าวมา กระนั้นในอนาคตทั้งเป๊ปและคล็อปป์มีโอกาสแซงหน้าอันเชลติ เวนเกอร์ มูรินโญ่และเซอร์เฟอร์กี้ได้ สถิติผู้จัดการทีมที่เก่งที่สุดในศตวรรษที่ 21 โดยวัดจากการเก็บคะแนนในเกมลีก คาร์โล อันเชลติ สัญชาติอิตาลี 706 แมตช์ 1,434 คะแนน อาร์แซน เวนเกอร์ สัญชาติฝรั่งเศส 702 แมตช์ คะแนน 1,381 คะแนน โชเซ่ มูรินโญ่ สัญชาติโปรตุเกส 561 แมตช์ คะแนน 1,194 เซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน สัญชาติสกอตแลนด์ 513 แมตช์ คะแนน 432 เป๊ป กวาร์ดิโอลาสัญชาติสเปน 453 แมตช์คะแนน 1,093 เจอร์เก้น คล็อปป์สัญชาติเยอรมนี 569 แมตช์คะแนน 1,055 ราฟาเอล เบนิเตส สัญชาติสเปน 572 แมตช์ 1,013 คะแนน โคลดปูแอล สัญชาติฝรั่งเศส 705 แมตช์คะแนน 1,008 เคลาดิโอ รานิเอรีสัญชาติอิตาลี 593 แมตช์ 998 คะแนน มานูเอล เปเยกรินีสัญชาติชิลี 550 แมตช์ 954 คะแนน ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ